สวัสดีครับ พวกเรามาจากทีมสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จังหวัดสงขลาครับ พวกเรานะครับได้ส่งผลงานนวัตกรรมประชาธิปไตยนะครับ เป็นการประกวดนวัตกรรมประชาธิปไตย เพื่อพัฒนาประชาธิปไตยเชิงคุณภาพนะครับ ซึ่งทีมของพวกเรานะครับก็ได้คว้ารางวัลนวัตกรรมประเภทดีนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้ที่รัฐสภานะครับ ซึ่งเราก็ได้นำกระบวนการทำงานนะครับที่สอดแทรกประชาธิปไตยนะครับ เข้าไป ใช้ในการทำงาน ซึ่งได้มาเป็นวิดีโอทั้งสี่เรื่องนะครับ เดี๋ยววิดีโอแต่ละเรื่องนะครับมีเรื่องราวอย่างไรนะครับ เราไปรับชมกันเลยครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะก็คือวิถีชีวิตชาวประมงบ้านหัวเขาหอยนางรมค่ะ ในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยจะพาทุกคนนะคะไปรับชมวิถีชีวิตของชาวประมงที่มีการจับหอยนางรมนะคะมาประกอบอาชีพ ซึ่งในตำบลนี้ค่ะมีแค่หนึ่งครัวเรือนเท่านั้นค่ะที่ทำอาชีพนี้และประกอบอาชีพนี้มานานกว่า สิบแปด ปีค่ะและความโดดเด่นของหอยนางรมบ้านหัวเขานะคะคือเป็นหอยนางรมที่มีรสชาติแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าเกิดมาจากสามน้ำค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำเค็มน้ำจืดแล้วก็น้ำกร่อยค่ะทำให้รสชาติของหอยนางรมที่นี่เนี่ยมีความโดดเด่นค่ะ
ค่ะสำหรับทีมกำเนิดซิงโกล่านะคะในคลิปก็จะบอกถึงจุดกำเนิดของจังหวัดสงขลาค่ะว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างและมีสถานที่ท่องเที่ยวใดบ้างค่ะที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ค่ะและในคลิปนะคะก็จะบอกถึงสามยุคนั่นเองค่ะก็จะมียุคหัวเขาแดงยุคแหลมสนแล้วก็ยุคหัวยางที่ในที่เห็นในปัจจุบันนี้ค่ะ
ทริป One Day Trip นะคะเป็นการเล่าเรื่องนะคะโดยใช้คนหนึ่งคนนะคะในการเล่าเรื่องซึ่งเอาเทคนิคที่เราได้ เรียนรู้นะคะจากทฤษฎีนะคะแล้วก็ลงมาสู่การปฏิบัตินะคะมาใช้ในการถ่ายทอดนะคะสู่การทำสื่อนะคะซึ่งเป็นหัวเขาแดงเนี่ยเป็นการเล่าเรื่องวัฒนธรรม วัดของสองร้อยปีนะคะซึ่งมีเอกลักษณ์อย่างเช่นมัสยิดแล้วก็วัดนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะซึ่ง วัดเนี่ยนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหัวเขาแดงนะคะถ้าใครสนใจแล้วก็ยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวในวันหยุดนะคะสามารถมาหัวเขาแดงได้เลยนะคะเป็นทริป one day trip ดีๆนี่เองค่ะ
สำหรับผลงานเรื่องปูสามน้ำนะครับจะนำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวประมงคนหนึ่งนะครับที่เขาออกทำการล่าปูนะครับแต่อีกมุมหนึ่งก็มีการอนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับซึ่งจะนำเสนอเกี่ยวกับว่าชาวประมงเนี่ย ไม่สักแต่ว่าจับสัตว์น้ำอย่างเดียวนะครับแต่เขาจะมีการอนุรักษ์และหวงแหนทรัพยากรของเขาไว้ด้วยครับผม
ค่ะก็ต้องขอบคุณคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีที่ได้มอบองค์ความรู้ภาคทฤษฎีสู่การนำไปใช้ประโยชน์จริงให้พวกเราได้นำไปใช้ประโยชน์ในชุมชนให้เกิดประโยชน์มากขึ้นค่ะอย่าลืมนะคะน้องๆที่กำลังมองหาที่เรียนใหม่อยู่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดสงขลา
เรียนครุศาสตร์
เป็นได้มากกว่าครูเฮ้